โอ๊ย
ผมช่วย เป็นอะไรมากไหม
ไม่เป็นไรครับ ขอโทษนะครับ ข้าวเลอะหมดเลย เดี๋ยวให้แม่ทำใหม่ให้ครับ
ได้ไงอะ ตามคิวสิ ต่อไปเดี๋ยวมันต้องเป็นคิวพวกฉัน
เออใช่เนี่ยหิวจนตาลายหมดแล้วเนี่ย
แต่ว่า
แต่อะไร ซุ่มซ่ามเองทั้งนั้น
เออ
ไม่เป็นไรหรอก ทำให้พวกเขาก่อนเถอะ รอได้ใช่ไหมมิลิน
รอได้ค่ะ พวกป้าๆเขาคงน้ำตาลตก รอได้ค่ะ
รีบไปสิ ไอ้ฝรั่งขี้นก
ไปสิ
อะไรเนี่ย พวกฉันสั่งข้าวเปล่า ทำไมได้กะเพรามาด้วย
เออใช่ เรื่องง่ายๆแค่เนี้ยไม่เข้าใจหรอ ถ้าจะขายแบบเนี้ยก็ไม่ต้องขาย ปิดร้านไปเลยไป
ผิดตรงไหนไม่ทราบคะ คุณเป็นคนเขียนให้ลูกฉันเองไม่ใช่เหรอ
อุ๊ย โง่ทั้งแม่ทั้งลูกเลยเนาะ Behind
อ๋อ อยากได้ข้าวเปล่าใช่ไหมคะ ได้
อี
ได้ละค่ะข้าวเปล่า เชิญทานให้อร่อยนะคะ
จะบ้าเหรอ แบบนี้มันจะไปทานได้ยังไง สกปรก
กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็เชิญไปกินที่อื่นค่ะ
คิดว่าพวกฉันเนี่ยอยากมาร้านนี้นักเหรอฮะ พวกฉันเนี่ยก็แค่อยากมาดูหน้าไอเด็กฝรั่งที่มันพูดภาษาอังกฤษไม่ได้สักคำต่างหากล่ะ
เขาเป็นฝรั่งเขาก็ต้องพูดได้สิ ใช่ไหมเธอ
Um, excuse me? Can you tell me where's the Tarua Market?
อุ๊ย มาได้จังหวะพอดีเลย เหมือนกับวางคิวไว้ ไปสิ ไปสิ ไปคุยกับเขาสิ ไป
Um, can you speak English?
เรียนมาแล้วนี่ลูก มั่นใจหน่อย พูดเลย
พูดสิ พูดเลย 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 พูดเลย
เอ่อ โก โก
โกอะไรจ๊ะ โกเต็กเหรอ
<laughs>
Go straight, then turn right. The market will be on the left side.
Oh, thank you.
You're welcome.
Your English is so good.
Let's go Tarua Market. I want to eat.
โอ้ยหนูนี่เก่งจังเลยนะ เป็นคนไทยแท้ๆ แต่พูดภาษาอังกฤษคล่องเลยอ่ะ
เออ ไม่เห็นเหมือนไอเด็กหัวทองนี่เลย เกิดมาเป็นฝรั่งเปล่าๆ เสียชาติเกิดพูดไม่ได้
นี่ ลำพังเขาก็ไม่มั่นใจที่จะพูดอยู่แล้ว ทำไมต้องไปรอเขาด้วยอ่ะ
นี่ แล้วพวกเราพูดผิดตรงไหน ก็มันพูดไม่ได้เองนี่ พ่อเขาไม่สอนเหรอ
นี่ พ่อมันจะไปสอนได้ไงล่ะ เพราะว่าไอ้ปีเตอร์เนี่ย ไข่ทิ้งไว้ตั้งแต่มันอยู่ในท้องแล้ว ไปกันเถอะ ไว้เรามาแกล้งนางสองแม่ลูกนี้ใหม่ สนุกจังเลยเว้ย
ที่เขาพูดจริงเหรอครับแม่
ไม่จริงลูก พ่อของฟีนิกซ์อ่ะเป็นนักบิน แต่เขาจากเราไปเพราะอุบัติเหตุ ฟีนิกซ์เองก็ต้องตั้งใจเรียน หัดพูดภาษาอังกฤษบ่อยๆ จะได้ไม่มีใครว่าเราได้เข้าใจไหม
แต่ไม่มีใครพูดด้วยอะครับ มีแต่คนพูดไทยกันหมดเลย ผมไม่กล้าพูด เธอไปเรียนภาษาอังกฤษที่ไหนเหรอ ทำไมพูดเก่งจัง
อ๋อ เราเรียนจากแอป five one Talk แอปเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์สำหรับเด็กฟรี เรียนตัวต่อตัวกับครูต่างชาติ มีครูต่างชาติให้เลือกเรียนกว่า สองหมื่น คน ที่ได้รับใบรับรองมาตรฐานการสอนจาก ทีโซ
แต่ฟีนิกซ์ก็ไปเรียนพิเศษมาหลายที่แล้วนะ เรียนอาทิตย์ละสองวัน ไปบ้างไม่ไปบ้าง เพราะแม่อะไม่มีเวลาไปส่งเรียน คำศัพท์ก็พอจะรู้บ้าง แต่ไม่กล้าพูด ไม่กล้าออกเสียง เพราะว่ากลัวเพื่อนจะล้อ
แอป five one Talk เนี่ยช่วยได้นะครับ เพราะเรียนตัวต่อตัวไม่มีเพื่อนมาล้อเลียน แถมครูของที่นี่เนี่ยเขามีเทคนิคการสอนและจิตวิทยาทำให้เด็กมีส่วนร่วม กล้าโต้ตอบกล้าพูด และที่สำคัญเนี่ยเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาเลย
โห แต่ว่าเด็กแต่ละคนมีพื้นฐานภาษาอังกฤษต่างกันนะคะ จะเรียนแอปเดียวกันได้เหรอ
เขามีให้เลือกเรียนหลายเลเวลนะครับ เพราะหลักสูตรในแอปเนี่ยถูกออกแบบให้เหมาะกับแต่ละช่วงวัย
ตกแต่งภาพด้วยสติกเกอร์ มีเกมให้เล่นด้วยนะ เรียนสนุกได้ความรู้ไม่เบื่อเลยค่ะ
และที่ผมชอบมากก็คือ
five one Talk เนี่ยเขามี เอ ไอ ในการช่วยครูวิเคราะห์การออกเสียง และประเมินประสิทธิภาพในการเรียนด้วยนะครับ
Play basketball. Play basketball.
Perfect.
เก่งมากลูกพ่อ
I love five one talk.
น่าสนุกจังเลย ถ้าเราอยากเรียนแบบเธอต้องทำยังไงหรอ
ง่ายๆเลย แค่ดาวน์โหลดแอป five one Talk ดาวน์โหลดฟรี แถมทดลองเรียนฟรีได้ด้วยนะ
สุดยอด ดาวน์โหลดง่ายจริงๆด้วย
เราลองมาเรียนด้วยกันไหม นั่นมันสองคนนั้นนี่ เหมือนเขาต้องการความช่วยเหลือเลยฟินิก May I help you?
Oh, yes. You and you. Could you tell us where this hotel is?
Go straight and turn left at the seven eleven shop corner.
Oh, thank you. It's my first time in Thailand. Do you know any places that we could go to?
I recommend Doi Suthep. It's really close and it's really beautiful.
โอ้ดอยสุเทพดอยสุเทพโอ้ yes yes thank you thank you โอ้ yes yes thank you thank you thank you
เป็นไปได้ไงอ่ะ พูดภาษาอังกฤษคล่องปรื๋อเลยอ่ะ เออ
Five one Talk เคล็ดลับความเจ๋ง